จริง ๆ เลยคือว่าแค่2,900โดยที่ผมไม่ต้องไปไหนเลย อยู่บ้านเฉยๆพี่ก็เอารถมาให้ผม ไม่เสียค่าบริการอะไรเลยสักบาทเดียวเสียแค่ 2,900รถออกได้เลยด้วยครับ
ดูถูกใจ ตาเลย นะ
จริงใจ ออโต้
สวัสดีครับพี่อาร์ตเต้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เอารถมาส่งให้แล้วเรื่องอนุมัติแล้วนะครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ตั้งแต่ ที่ว่าจะดูรถเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหแบบพี่ถูกใจอ่ะรถ
นะ
แล้วก็อ่านดูในรายละเอียดแล้วก็เลยลองแบบ โทรสอบถามไปหาพี่
ครับผม
ว่าเอารถมาให้ดูได้ไหมเพราะผมไม่มีรถไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าได้ นัดวันกันพออีกวันหนึ่งไม่ถึงสักวันแค่วันเดียวด้วยซ้ำไปอีกวันหนึ่งพี่ก็เอารถมาให้ดูถึงที่เลยโดยที่ผมไม่ต้องไปไหนเลย
ก็พี่เต้ใจร้อนพี่เต้บอกอยากเห็นรถมากอยากได้แล้วอ่ะ
โอ้โห แล้วพี่ก็บริการดีแบบ ถูกใจอะครับพี่
ขอบอกไม่ใช่หน้าม้านะคะน้องทำได้จริงค่ะประทับใจมากๆ
โอ้โหขอบคุณครับ
แล้วก็ออกรถ
ขอ เลยค่ะรถสวย
จริงๆเลยครับ
ใจนะคะ
ที่แบบจริงๆเลยคือว่าแค่2,900โดยที่ผมไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านเฉยๆพี่ก็เอารถมาให้ผมไม่เสียค่าบริการอะไรเลยสักบาทเดียวเสียแค่ 2,900รถออกได้เลยด้วยครับ
ดูถูกใจ ตาเลย
เนี่ยครับ ช่วงโควิดแบบนี้ไม่อยากออกไปดูรถไม่อยากออกไปซื้อรถแต่อยากได้รถ ถ้างั้นโทรหาเราจริงใจออโต้นะครับแล้วเราจะเอารถมาส่งให้ที่ถึงที่
ชัวร์ครับลองดูได้ครับ
จริงใจจริง
ขอบคุณมากครับอาร์ต
ครับผมขอบคุณครับ